สักกะว่าหน้าหนาวป่าเมียเก่าหนองบัวลำภู
เออ
เจ้าลืมกินผักแพงแกงป่นใจจากผัวเก่าคนผ้าผู้หนองบัวลำภูสาวคนใจดำ
เอาอีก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 
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
อยู่บุรีรัมย์เมียคนที่งามเป็นตาฮัก แต่งกันได้สักพักเจ้าชู้บักคักตามหึงจนวิน แต่เมียคนมีงานอีหลีอยู่กาฬสินธุ์แต่ต้องเลิกกับยุพินย่านกาฬสินธุ์ย่านไดโนเสาร์
เอา
เบิดแล้วเบิดเบิดอีสานน่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
การอยู่มุกดาหารเมียอายอยู่กับน้องบ่ได้สู่งานบ่ไหวตากแดด เออตากแดดตาม
โอ้ลืมเมียลืมเมียละ
ปามุกดาหารมาแต่งงานนครพนม นี่ก็เลิกกับตากลมแม่เจ้าจมว่าเฮาจม
เอาอีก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 
เบิดแล้วเมียน่ะ
ฮะ
เบิดแล้วบอกเมีย
เพื่อนบ่เด้จากคนนครในเมียผู้ไทยก็เลิกลาด่าบ่รู้ภาษายามเขาด่าปิเลอปิเตอร์ เจ้าลูกเต้าทุกคนเด้อจากใจที่ทอดเสมอทุกคนเหรอเด้อที่เคยอยู่นำ
เอาอีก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 
มันเบิดแล้วแหละแต่ว่าเราอยากฝากความอยู่คิดฮอดเมียเก่าที่เล่ามาทุกนางหากคนไหนเธอบ้างพาลูกมาเยี่ยมได้เด้อ
โอ้ลูกอะไร
ทุกจังหวัดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเธออาจิพอด
อยู่มึงร้องเพลงนี่แหละว่าน
ก็บ่บอก
อ่า
เอามาเพลงตลกตลกแหม่จำไม่ได้
มันยาวเพลงนี่
จำได้ไม่เข้าใจก็จังหวัดดิบัวบัวมัน ที่ไหนวะ
เราจะเข้าใจเพลง
เอาเดี๋ยว79จังหวัดนี่คือมีแต่ภาคอีสาน
อีสานเหรอเนาะ
เมียเก่าที่เล่ามาทุกนางหากคนไหนเธอบ้างพาลูกไปยามอายเด้อ
ลูกลูกอะไร
ทุกจังหวัดที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเธอ
โอ้ แม่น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 
จังหวัดไม่ได้ชื่อเธอ77จังหวัด
79
บ่
โอ้สุ
คือมีไหมสอง
มันมี79ดิ
เอามาท่านหอ
7 70 77
77
เออ79มันจะใส่
บวกอำเภออีกสอง
สกลนครเนี่ย
พ่อ กูแล้วกูแล้ว ป๋าทีมทุกคนเอาเลย
คนที่นั่นไก่ไก่เมลูกอ่อนเนี่ย
เป็นยัง เป็นยังเอา
ลูกลาย
เนาะ ก็ลูกเป็นคอกอ่ะ